ก่อนขึ้นรถ ตอนอยู่ในรถ ตอนลงจากรถ ทั้ง3ตอน เคยคิดเอาตอนไหนมาเพียรบารมียังไงมั่งนะ เห็นตัวเองแล้วยัง เห็นความจริงแล้วยัง นี่แหละ เรียกว่าการต่อสู้ คือการต่อสู้กับธรรมชาติ ต่อสู้ให้เหนือธรรมชาติ เหนือทุกข์ เหนือสุข เหนือเวทนา เหนือคำบรรยายทั้งปวง นี่ทุกคนอยู่เหนือทุกข์ เหนือสุข เหนือเวทนา เหนือคำบรรยายแล้วยังหลักนะ การที่จะเตรียมตัว เราก่อนขึ้นรถ ตอนอยู่ในรถ ลงจากรถ3ตอนนี้ ก่อนขึ้นก็ทุกขัง อยู่ในรถก็ทุกขัง ลงรถเสร็จก็ทุกขัง นั่น ถึงอนัตตาหรือยัง ยังอีกนั่น ทำไมไม่ถึงอ่ะ อัตตามันเยอะ ทีนี้แบกกันไป3ข้อนี้ แบกให้สำเร็จนะ อย่างน้อยต่อสู้ให้มัน สมศักดิ์ศรีให้สมกับบารมี ให้มันลุล่วงขึ้นมาให้ได้